สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมนะฮะตอนนี้ก็อัดคลิปอยู่อีกประมาณ10นาทีจะ5โมงเย็นแต่สักพักหนึ่งเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะลาลับขอบฟ้าไปมันค่ำเร็วนะครับทุกคนหนาวหรือยังฮะบ้านผมลมเย็นเริ่มที่จะพัดมาแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับในวันนี้เนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนเลยไม่แน่ใจนะครับว่าอีกประมาณสัก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องก่อกองไฟผิงหรือเปล่าอยู่ตรงไหนยังไงก็ ดูแลนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวจะป่วยเดี๋ยวจะไม่สบายเดี๋ยวจะเป็นไข้ครับ สุดสัปดาห์นี้ยังไม่มีเกมการแข่งขัน MotoGP นะครับให้นักแข่งเขาได้ไปพักก่อนดีกว่าสัปดาห์ต่อไปนู่นนะครับเหลืออีกประมาณ10กว่าวันครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่านักแข่งหลายๆคนก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งนะครับก็ยังคงอยู่ในประเทศไทย บางส่วนนั้นเดินทางไปภาคใต้ครับเห็นทั้งโทนี่อาโบริโนทั้งฟิลิปซาเล็กนักแข่ง Moto2 หลายๆคนนะครับอยู่ในภูเก็ต ก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นยาวเลยเห็นเพื่อนๆบางท่านบอกส่งข่าวมานะครับว่า เขาก็จะเที่ยวอยู่ตะเวนอยู่โซนทางใต้แล้วก็จะเดินทางข้ามไปมาเลเซียนะครับในการแข่งขันในสุดสัปดาห์ต่อไป แล้วก็บางส่วนก็ อาจจะเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับเท่าที่ ตามข่าวมาเห็นจะเป็นไปที่บาหลีเนี่ยก็มีหลายคนอาจจะเป็นแก๊งของ อเลส เอสปาการโรนะครับก็จะมีพวก Jorge Martin พวกนี้ก็จะ ไปไหนไปกันนะครับหลายๆคนนะครับทั้งนักแข่ง Moto2 ในบางส่วนกันด้วย แล้ววันนี้ผมก็ตั้งใจหยิบยกเรื่องราวของ Jorge Martin นะครับมาเล่าให้ฟังซึ่งถือว่าเป็นนักแข่งที่ร้อนแรงที่สุดละ ร้อนแรงขนาดไหนแค่ไหนยังไงนะครับใครที่รับชมการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในสนามช้างโดยเฉพาะคนที่เข้าไปดูการแข่งขันในเกาะติดขอบสนามเนี่ยจะได้เห็นนะครับว่าโอ้โหมาตินนั้นสมบูรณ์ perfect มากครับ เราได้เห็นนะครับว่าการพยายามการไม่ยอมแพ้ของเขาแล้วก็ทีมงานหลังจากที่ก่อนหน้านู้นเนี่ย ไปพลาดท่าเสียทีนะครับให้กับหลายๆคนในการแข่งขันที่ออสเตรเลียในฟิลิปไอแลนด์ครับ การไปพลาดพลั้งในตรงนั้นถือว่าได้รับคำเขาเรียกว่าข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายที่ส่งผลไปหาทีมครับไม่ใช่ว่าจะแค่บ้านเรานะเอาเป็นในระดับโลกเนี่ยผมว่าฝรั่งเขาจัดหนักจัดเต็มกว่าเราเยอะนะ แต่มันก็ไม่ดีนะฮะไม่ดีนะครับ ผมก็ไม่อยากให้มาจัดหนักที่ช่องผมนะครับให้แซวกันขำๆพอได้นะฮะ ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบซะเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องของ setting ยางที่เลือกมาเอ๊ะทำไมจะต้องเลือกเอายาง soft มาสู้อีกยังไม่เข็ดยังไม่หลาบเหรอ อุตส่าห์นำการแข่งขันเรียกว่าเกือบจะถึงเส้นชัย 99% เนี่ยนะฮะต่อสู้มาแล้วสุดท้ายมาพลาดท่าเสียทีในประมาณ 1% ช่วงท้ายๆที่เหลืออยู่เพราะว่ายางหมด เจอแซงไปรวดเดียว4คันเลยนะฮะก็เลยทำให้ตอนนั้น เรียกว่าส่วนต่างคะแนนฟรานเชโกบันยาย่านั้นบวกขึ้นไปนะครับ20กว่าแต้ม27แต้มประมาณนั้นแหละ แต่นะครับนั่นก็คือมันเป็นความปวดร้าวความผิดหวังในตรงนั้นซึ่งทางทีมเองก็ยังยืนยันนะครับว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเขาก็ทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้นะครับนั่นคือการแข่งขันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะฮะ แล้วทีนี้พอมาถึงที่สนามช้างเนี่ยทุกคนจะได้เห็นว่า Martin นั้นแข็งแกร่งกว่าทุกคนเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่มันก็จะมีคนที่เรียกว่าพยายามที่จะมองนะครับตั้งข้อสังเกตเข้าไปว่า Martin หรือว่าทีมงานเขาจะพลาดอีกไหม การแข่งขันมันมีหลายรอบ26รอบ ไม่ใช่ว่าซ้อมมาดีไม่ใช่ว่า qualify มาดีการแข่งขันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าก็คือแน่นอนว่าติดตามด้วยความห่วงใยเพราะว่า FC ของ Martin ก็เยอะนะครับ ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไม่อยากจะให้ Pecco เนี่ยคือขยับคะแนนให้มันห่างไปกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามัน30กว่าขึ้นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่สนุก นะครับอันนี้สามารถคิดแบบนี้ได้นะฮะก็คือมันจะทำให้เกมมันกลับมาคู่คี่ ในตอนนี้เรายังไม่ทราบยังไม่รู้หรอกครับว่าใครจะเป็นแชมป์โลกเพราะว่า3สนามที่เหลืออยู่13แต้มที่ Martin ขยับเข้ามา ก็อย่างที่บอกไปครับว่าแข็งแกร่ง คือเร็วแบบ น่าเหลือเชื่อเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่มันผ่านมาเป๊ะไม่มีผิดเลยแทบจะจับวางได้เลยฮะ การฝึกซ้อมอันแข็งแกร่ง การ qualify อันแข็งแกร่ง แล้วก็การคว้าแชมป์ sprint race ในวันเสาร์แล้วก็การมาคว้าแชมป์ main race ในวันอาทิตย์ วันเสาร์เนี่ยยังพอเข้าใจได้นะครับว่าโอเคคงไม่ต้องได้มีอะไรต้องกังวลต้องลุ้นต้องหวาดเสียวอะไรมากมายหรอกแต่นะครับในวันอาทิตย์เนี่ย โอ้โห คือเราเคยคุยกันในเมื่อวานนี้นะเพื่อนๆว่า สนามช้างเนี่ยถูกเรียกว่ายกย่องนะครับถูกแฟนๆ MotoGP ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยยกย่องว่ามันคือการแข่งขันที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยทีเดียว มันมีไม่กี่ที่หรอกครับที่นักแข่ง3คนเนี่ยจะต่อสู้กันแบบว่าเกินครึ่งทาง เพื่อที่จะแย่งเอาชัยชนะแล้วเราไม่สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับว่าใครจะคว้าธงตราหมากรุกเป็นคนแรกตราบใดที่เรียกว่ายังไม่ เกิดตรงนั้นในรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายมันสู้กันขนาดนั้นจริงๆฮะ เรื่องนี้เปาโลเซียเบตินะครับบอสใหญ่ของ Ducati ก็ออกมาชื่นชมว่านี่คือการแข่งขันที่สวยงามที่สุดแมตช์หนึ่งนะครับในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว นี่คือการแข่งขันที่แบบว่าคู่คี่สูสีที่ทุกคนเนี่ยแบบว่าต่อสู้กันแบบสุดขีดจริงๆนะฮะเปาโลก็กล่าวชื่นชมนะครับว่ามันคือ race ที่สุดยอดที่สวยงามมากๆเห็นไหมครับนี่ขนาดว่าระดับบอสเนี่ยเขายังยกนิ้วให้นะครับในที่นี่ซึ่งผมบอกแล้วครับว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ย มันสูสีกันมากแน่ๆใช่ไหมล่ะ Martin เองก็ไป อาจจะมีจุดที่พลาดพลั้งนะฮะ เราคาดหวังว่าเขาน่าจะออกนำก่อนซึ่งเขาก็ทำได้นะครับเขาก็ออกนำไปจริงเพียงแต่ว่าออกนำแล้วถูกแบรดบินเดอร์ถูกฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ยเกาะมาไม่ได้ห่างนะครับคือหนีไม่หายเหมือนกับรอบ sprint หรือว่าเหมือนกับหลายๆสนามที่ผ่านมา แล้วสุดท้ายก็ต่อสู้กับแบรดบินเดอร์มีจังหวะหวาดเสียวนะครับโดนแบรดบินเดอร์แซงเข้าไป คิดว่าไม่น่าจะชนะได้สุดท้ายก็กลับมาจนได้มีก๊อก2ก๊อก3จิโน่บอสออยครับผู้จัดการทีมนะฮะก็ออกมาบอกครับว่า Martin นั้นแข็งแกร่งที่สุดกว่าใครแล้วในตอนนี้ จีโน่ก็ฝากไปถึงใครก็แล้วแต่ที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์เสียหายกับทีมกับ Martin นะครับ บอกว่าไม่ตอบโต้อะไรพวกคุณดูดิ พวกคุณดูผลงานของเราเราอยู่ที่นี่นะฮะ เรารู้ว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ซะเยอะในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในสนามที่ผ่านมาแต่ที่นี่ Martin ได้แสดงให้เห็นนะครับถึงความแข็งแกร่งจริงๆ บอซอยกล่าวยกย่อง Martin ว่าเขาต่อสู้ในวันอาทิตย์นั้นเหมือนกับ เป็นแชมป์โลกแล้วเลย โอ้โหน่ามองเหมือนแชมป์โลกเลย นะครับคือจะกล่าวแบบนั้นมันก็ไม่ได้ว่าเวอร์เกินความจริงฮะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า แข็งแกร่งจริงๆเร็วจริงๆสิ่งที่ทุกคนจะเฝ้าดูรวมทั้งผมนี่ยอมรับเลยนะครับว่า ทีม Martin ทั้งนักแข่งทั้งทีมงานได้รับบทเรียนแบบ2 race ซ้อนนะครับกับการเลือกยางผิดกับการจัดการบริหารยางได้ไม่ดีพอเนี่ยจนส่งผลให้เสียหายอย่างหนักหน่วงในช่วงท้ายเนี่ยมาในที่นี่มันจะเกิดซ้ำไหม อุณหภูมิ track มันถือว่าไม่ได้สูงมากครับ มันก็เลยอาจจะกลายเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากขึ้นหรือเปล่าในส่วนหนึ่งนะ จากตอนแรกเนี่ยเรามองว่าอุณหภูมิน่าจะ50ขึ้นใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าพอจะแข่งจริงๆเราต้องมาลุ้นนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าตามจริงเนี่ยลุ้นตั้งแต่ รุ่นโมโตทูนะครับตามที่ผมได้ ส่งรูปส่งคลิปส่งไลน์เพื่อนๆได้ดูผมก็นั่งอยู่ grandstand ใช่ไหมล่ะ บางท่านก็โอ้ภาวนาแบบอย่าตกเลยซึ่งมันมีโอกาสนะครับมันหวาดเสียวในตอนนั้นคือเมฆเนี่ยมันลอยแบบเริ่มต่ำลงแล้วก็ก่อตัวกัน เนี่ยครับมันทำให้บดบังแสงแดด แล้วอุณหภูมิพื้น track จากที่คิดว่าน่าจะ50กว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเปรี้ยงๆจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าเมฆมันมาบังแดดเอาไว้อุณหภูมิเลยอยู่แค่ประมาณ30ปลายๆ40อย่างเงี้ยซึ่งถือว่าพอดิบพอดี นะฮะ ไม่ได้แบบว่าจะมาสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าว่าจะต้องมาลุ้นเรื่องของยางหมดในรอบ ท้ายๆหรือเปล่านะฮะ Martin ก็เลยทำได้ดีเจโน่บอไซกล่าวนะครับว่า ก็ชื่นชม Martin นะครับที่ตอนแรกเขาคิดว่า แบรดบินเดอร์น่าจะพอออกนำแล้วน่าจะหนีน่าจะเลยไปแบบ นำห่างไปจนตามไม่ทันเหมือนปล่อยเสือเข้าป่าทำนองนั้น แต่ Martin ก็ตามจิกนะครับไม่ขาดแล้วก็สามารถที่จะฉกชิงเอาความสำเร็จมาได้แล้วก็รู้ว่าทั้ง Pecco ทั้งแบรดนี่ก็คือใส่หนักใส่เต็มแบบว่ากดดันแบบ Martin หนีไม่ออกเลยฮะทั้งเกม ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า Martin มีสภาพจิตใจที่เรียกว่าทั้งนิ่งทั้งแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับการแข่งขันนะครับจิโน่บอไซก็บอกว่าตอนนี้มันก็เหลืออยู่3สนามซึ่งก็ยังคงมีนะครับระยะทางอีกยาวไกลอยู่3สนามเนี่ย เขาก็หวังนะฮะว่า ความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นในสนามช้างเนี่ยจะเป็นโมเดลต่อยอดไปยังสนามอื่นๆใช้วิธีการทำงานในแบบนี้ใช้ต่อยอดความสำเร็จในแบบนี้เข้าไป ทุกคนได้เห็นใช่ไหมว่า27แต้มเนี่ย ก็คือกลายเป็นหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เหลือแค่13แต้มฮะ หายไปครึ่งหนึ่งเลย คือสนามเดียวนะครับมีส่วนต่างถึงครึ่งหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็สมบูรณ์ perfect ทุกสิ่งอย่างไม่มีข้อผิดพลาดเลยฮะ ข้อผิดพลาดเดียวของ Martin ที่มีก็คือคงจะเป็นการที่ออกนำแล้วก็ใช้คำว่าข้อผิดพลาดได้ไหมมันก็ไม่เชิง อาจจะเป็นจุดหวาดเสียวก็ได้ใช้คำนี้ก็ได้ จากตอนแรกคิดว่าน่าจะนำห่างออกแต่ นะครับ Pecco ก็แข็งแกร่งแบดบินเดอร์ก็แข็งแกร่งเลยทำให้หนีไม่พ้นนี่อาจจะเป็น จุดเดียวนะครับที่ทำให้แฟนๆของ Martin หวาดเสียวก็คือแทนที่จะหนีทิ้งแบบเหมือนรอบ sprint ในวันเสาร์ปรากฏว่าไม่ใช่ฮะ จิโน่โบไซก็กล่าวชื่นชมนะฮะว่าการบริหารจัดการยางของ Martin เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะฮะ ก็กล่าวไปถึงแบดบินเดอร์ถึงโดยเฉพาะฟรานเชสโกบัญญาย่าคู่แข่งว่านี่คือแชมป์โลกนะ คุณต่อสู้อยู่กับแชมป์โลกแล้ว Pecco เขารู้จักที่จะจัดการกับสถานการณ์ในเช่นนี้อย่างไรเพราะว่าเขาเป็นแชมป์โลก แต่ในการที่แย่งคะแนนจากแชมป์โลกมาได้นะครับ ลบออกไปอีกถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดาฮะ ถ้าการแข่งขันใน race ต่อไปเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่า อาจจะมีโอกาสได้ ชิงดำกันแค่ไม่กี่แต้มบนสนามสุดท้ายที่วาเลนเซีย ก็มีความเป็นไปได้นะ เพื่อนๆว่าไงฮะ จิโน่บอไซก็หวังเรื่องนี้ครับ เขา ต้องการที่จะแบบว่ารักษาโมเมนตัมตรงนี้ไปจนถึง สนามสุดท้ายแล้วก็ได้ชิงดำกันนั่นก็คืองานของเขาสำเร็จแล้วล่ะคือจะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์เนี่ยก็คือถือว่าสุดยอดแล้ว ได้รักษาโมเมนตัมตรงนี้ไป เพื่อนๆว่า13แต้มนี่จะรอดมือ Martin ไปอีกกี่สนามฮะ ในตอนนี้มันชัดเจนเลยนะถ้ามองเข้าไปเนี่ย Martin ไม่ต้องไปแข่งขับกับใครให้มากนะผมว่าแข่งกับตัวเอง นะครับเพราะว่าความเร็วนี่มี อย่างที่จิโน่บอกนะครับว่า Martin เขามีความมั่นใจเขามั่นใจในความเร็วของเขาแล้วก็เขา ไม่ได้ว่ากลัวใครแล้วในตอนนี้ ถึงขนาดว่า กวักมือเรียกเลยนะ ถ้าเกิดว่าจะตามจะใช้จังหวะ slipstream ในรอบคัดเลือกในรอบ qualify รอบไหนก็แล้วแต่มาเลยมาเลยฮะ กวักมือมาเลย ถ้าตามทันก็ตามมาแนวๆนั้นแหละ ถ้าเป็นนักแข่งบางคนนี่จะไม่ค่อยสนุกนักนะครับว่าเฮ้ย มองแล้วมองอีกอะไรวะเนี่ยมาตามผมทำไมวะเงี้ยใช่ปะแต่ Martin เนี่ยบอกมานะครับมาถ้าคุณเร็วได้ถ้าคุณเร็วพอคุณมาเลย ก็เราดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ก็จะมี สิ่งที่ Martin ก็จะต้องระวังด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นการฝากจากแฟนๆนะครับเท่าที่ผมคุยเท่าที่ผมได้เห็นบางท่านก็รู้สึกแอบกังวลว่าเฮ้ยอย่ามั่นใจมากเกินไปนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เรามั่นใจมากเกิน limit ไปหน่อยเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการประมาทมันจะเป็นเส้น บางๆนี่กั้นอยู่นะครับว่ามั่นใจถ้ามันเกิน limit กันเกินไปจริงๆเนี่ย มันก็จะนำมาซึ่งหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคุณกำลังต่อสู้อยู่กับฟรานเชโกบัญญาญา นักแข่งที่โอเคในชั่วโมงนี้เรามองว่า เขาเรื่องของความแรงความเร็วนั้นน่าจะไม่สู้ Martin แต่เขาคือแชมป์โลก แต่เขาคือผู้ที่เรียกว่าสามารถที่จะอยู่กับสถานการณ์ที่ เลวร้ายจัดการกับภาวะความกดดันได้ดี เพราะว่าเขาผ่านความสำเร็จมาแล้ว มาไม่รู้ตัวกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ ดังนั้นก็คือ ประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดนะฮะ แฟนๆบางส่วนก็จะห่วง Martin ในตรงนี้นะครับว่าถ้ามั่นใจเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายๆ แต่เมื่อเห็นฟอร์มของ Martin ในสนามช้างแล้วเนี่ยเชื่อว่า แฟนๆกลุ่มนั้นก็น่าจะเบาใจได้พอสมควรตรงที่ว่ามันต้องขับแบบนี้แหละมันต้องมีการวางแผน ไม่ใช่จะมาขับแบบเอาใจคนดูแบบว่าหนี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 อย่างเดียวแล้วสุดท้ายมา พลาดแค่3รอบ4รอบท้ายยางหมดแบบเหมือนเดิมเนี่ย แบบนั้นมันไม่ดีใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดว่ามองแบบนี้นะครับมองว่าโอเคล่ะ คือต่อให้คุณจะโดนแซงไปบ้างนะครับแต่อย่างน้อยถ้าคุณยังมีก๊อก2หมายความว่ายางของคุณยังเหลืออยู่ในตอนนี้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะต่อสู้ได้ นะฮะดีกว่าคุณจะไปใส่สุดไปใส่อะไร นะฮะ จิโน่บอไซก็กล่าวถึง ความจุดเด่นนะครับความสามารถพิเศษของ Martin อยู่อย่างหนึ่งก็คือ การที่สามารถที่จะรักษาอุณหภูมิของยางหน้าไว้ได้ นะสามารถที่จะ ทำให้ยางหน้านี่มันไม่ได้ร้อนเกินไปก็ขับแบบเนื้อยางอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปในแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับยางมันก็จะไปเร็ว ประสิทธิภาพในการเบรกในการยึดเกาะมันก็จะหายไป สิ่งนี้ก็เลยทำให้ Martin มีก๊อก2นั่นเอง นะครับก็ถือว่าน่าชื่นชมนะฮะ สิ่งที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนใน สนามต่อๆไปนะครับนั่นคือที่มาเลเซียที่ลูเซลกาตาแล้วก็ที่ปิดท้ายที่บาเลนเซียเนี่ย ส่วนหนึ่งในตอนนี้นะถ้าเป็นส่วนของ Martin เนี่ย โอเคล่ะฮะมันจะมีไส้แซนด์วิชที่โผล่มาซึ่ง เรามองตอนนี้เรามองเป็น KTM ของแบรดบินเดอร์ใช่ไหม แต่บางสนามก็เป็นของ อาพิเลีย นะครับแต่รอบนี้อาพิเลียไม่ค่อยดีครับ ก็คือเมาส์หรือวิญญาเลสนั้นแข็งแกร่งอยู่แต่ รถมีปัญหาทางเทคนิคครับ retire ไม่จบการแข่งขันไป บางสนามก็จะเป็น2อาพิเลีย บางสนามก็จะเป็น1 KTM อย่างเนี้ยที่ช้างเนี่ยก็จะเป็น1 KTM จากแบรดบินเดอร์ ตรงจุดนี้มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่า เป็นไส้แซนด์วิชเข้ามาเนี่ย มันก็สร้างความยุ่งยากให้กับ Pecco ในบางสนาม อย่างเช่นกรณีที่ Martin นั้นออกนำไปแล้วมี แบรดหรือว่ามีใครก็แล้วแต่มาโผล่เป็นไส้แซนด์วิชในคันที่ 2 แล้วก็ Pecco อยู่คันที่ 3 กรณีแบบนี้ Martin จะได้เปรียบ แต่มาในสนามช้างมันไม่ใช่ในแบบนี้มันประมาณว่า 3 คนเนี่ยต่อสู้กันได้หมดนะครับ กลายเป็นไส้แซนด์วิชต่างหากที่มาสร้างความยุ่งยากนะครับให้กับ Martin เห็นไหมครับ บางท่านบอกว่าโอ้แบบ แบรดไม่น่าโผล่ขึ้นมาเลยว่ะน่าจะปล่อยให้ Pecco กับ Martin ใส่เดียวกัน <laughs> ผมว่า ถ้าให้ 3 คันมาแล้วต่อสู้กันมันสนุกฮะโอเค เข้าใจว่าพูดในฐานะของ Martin ในฐานะของ FC Martin พูดในฐานะของ FC Pecco เราก็ไม่อยากเห็นให้ใครมายุ่งใช่ไหมฮะแต่ก็ต้องมองแบบFC KTM เขาก็อยากชนะนะ หรือแม้แต่ไม่ใช่ FC ใครก็ได้หรือจะเป็น FC Martin แบบยิ่งแข่งขันกันหลายๆคันแล้วยิ่งสนุก ถ้าจะมองแบบนี้ใช่ครับผม ก็เห็นด้วยในส่วนนี้นะ ผมว่าถ้าเกิดว่ามีไส้แซนด์วิชเข้ามาเนี่ยจะมารอดูซิว่า Martin จะจัดการกับสถานการณ์ความกดดันในแบบนี้ยังไง จะสลัดไส้แซนด์วิชตรงนี้ออกแบบไหนหรือฟรานซิโกบัญญาย่าจะเอายังไง ใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้ามันมาในแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้มองว่าเฮ้ยนะครับถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะบอกเฮ้ยออเดอร์หรือเปล่านู่นนี่นั่นก็จะมีการตั้งคำถามไปอีก ส่วนที่มองแบบนึงก็จะให้ความเห็นอีกอย่างนึงส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ ตั้งแง่ตั้งง่ามกันไปแต่ถ้ามีทีมอื่นมาจอยมาแจมแบบนี้เนี่ย มันมาทำอะไรไม่ได้หรอกฮะมันก็ต้องต่อสู้กันแบบนี้ใช่ไหมล่ะ นะครับเอาก็แฟนๆ Martin นะครับได้ลุ้นได้เฮแน่ๆล่ะ13 แต้มเนี่ยโอ้นะครับถือว่าน้อยอยู่เพราะมันมี sprint แล้ว มันทำให้หัวใจพองโตสำหรับใครที่เชียร์ Martin เพราะว่าตอนนี้เหมือนจะไว้ใจได้ในเรื่องของการ qualify แล้วก็ไว้ใจได้ในการแข่งขันระยะสั้นหรือว่า sprint race ในวันเสาร์ ถ้าเกิดว่าทำได้ดีในวันเสาร์คือเหมือนสนามช้างชนะ นั่นหมายความว่าโอเคก็จะเป็นประโยชน์กับการ มีข้อมูลที่ดีในการใช้รถในวันอาทิตย์ และที่สำคัญถ้าขึ้นหน้า Pecco ไปตั้งแต่วันเสาร์มันก็เหมือนเป็นการโยนความกดดันไปให้ทางฝั่ง Factory Ducati นะครับอ่ะตอนนี้ Martin ก็คงจะไม่รู้กลับจากบาหลีหรือยังนะครับผมได้ข่าวไว้ว่าไปนู่นกันละก็คงจะ ออกจากประเทศไทยไปด้วยเรียกว่าอารมณ์แบบ happy กันทั้งทีมนะครับจีโน่บอซอยก็ยิ้มแก้มปลีกันเลยทีเดียวนะฮะสัมภาษณ์ไปเนี่ยผมก็ได้เจอเขานะครับได้เจอตัวจริงๆเนี่ยฮะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆนะครับ ยิ้มแย้มนะครับทักทายแฟนๆเลยล่ะ ที่ไปดูการแข่งขันนะครับในสนามเนี่ยนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาบอกนำมาเล่ากันนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแม้ว่าการแข่งขันจะยังคงเหลือระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งอยู่เนี่ยแต่มีประเด็นหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ความเข้มข้นนะครับในเรื่องของ line up นักแข่งใครจะมา ทำหน้าที่แทนมาร์ค มาร์เกซใน Honda หรือ line up นักแข่งที่มันเปลี่ยนไปในรายการ World Superbike ถ้าเรื่องราวไหนที่ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ยผมก็จะเอาไปเขียนครับเพื่อนๆฮะ เอาไปเขียนเป็นบทความให้อ่านในหน้าชุมชนตรงนี้ แชร์มาให้อ่านกัน หรือจะโพสต์เป็นต้นทางไว้ที่ Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ผมเนี่ยมี 3 แพลตฟอร์มนะครับเพื่อนๆนะครับ YouTube Facebook Page แล้วก็ TikTok อันนี้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ Biker Man คนรัก MotoGP นะครับขอบคุณที่ตามไปเชียร์ไปให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่สั่งซื้อสินค้าที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับอย่าหาว่ารำคาญอะไรกันเลยนะฮะก็คือนี่คือช่องทางหนึ่งนะครับที่ผมจะได้ ค่าน้ำค่าไฟนิดหน่อยกลับคืนมาเพราะผมก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกการพนันพวกอะไรต่างๆลิงก์อะไรต่างๆที่เขาติดต่อผมมาอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับว่าให้ช่วยโปรโมทอะไรให้หน่อยผมรู้ว่ารายได้มันสวยงามมากๆแต่ไม่เอานะครับเอาแบบนี้ดีกว่าได้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการนะครับซื้อสินค้าออนไลน์ซื้ออยู่แล้วใน Shopee อย่างเงี้ยก็ สามารถที่จะคลิกเข้าไปเลือกดูได้นะครับในสินค้าที่ผมนำมา ฝากไว้ให้เลือกกันนะครับทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับในวันที่ลมหนาวเริ่มที่จะเข้ามาแล้วสวัสดีทุกคนครับ